เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ
ตื่นตระหนก
เอ็นรีโว
หน้าบ้านในประเทศ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เรามาถูกเวลาพี่
ไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปยุ่งนะ
ไม่ต้องยุ่งนะ
มานี่มานี่มานี่พวกมานี่มารวมมันตรงนี้มารวมตรงนี้ ชี้ส่งรูปยัง
ตาพี่กำลังแป๊บนึงพี่
หลอน
เรียกเรียกเรียกคนอื่นให้มา
จูเองถอดรองเท้าที่หนึ่งจู
ตามส่งแป๊บ
จูนั่นแหละ ไม่หาย
ตอนทำงานไม่เห็นไอ้แซมนะจริงๆแล้วมามาไงวะ
อะไร
ตอนที่เก็บยาไม่เห็นมึงเลยวะแซม
ทำไมกำลังบินไง
พี่บ๊อบไอ้แซมมามาช้าพี่
อืม เข้าแถวเข้าแถวหน้ากระดานดีๆเดี๋ยวเลยโซอี้ออกมาข้างหน้าสวยๆหล่อนจะไปยืนหล่อนจะไปยืนตรงนั้นทำไมฮะ
เอ้า ก็ไม่คิดว่าจะให้เช็คชื่อแก๊งคิดว่าให้ชี้ทาง
เช็ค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 เดี๋ยวเช็คเป็นตัวเลขเอา เช็คเป็นตัวเลข
บอสไม่ยอมมาพี่
ผมไม่รู้เลขที่ตัวเองครับ
มันกำลังกำหมัดอยู่ปล่อยมันมันกำลังยิงกำหมัด เดี๋ยวจะมีส่งภาพไปให้นะ ให้กับทุกคนนะครับในการเช็คชื่อนะ เป็นเลขประจำตัวของตัวเองนะเข้าใจไหม
เห็นเลขกันหรือเปล่า
อ่ะเห็นเลข
แต่แต่สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาอาจจะยังไม่มีเลขนะที่ผมจะบอกนะ
อะไรนะ
พิมพ์เลขใช่ปะ
ใช่แค่จดพิมพ์เลข แค่แบบว่าเนี่ย เดินไปคนแรกปุ๊บแล้วก็ถามเขาว่าเลขอะไรแล้วเราก็จดเลขจดเลขนั้นมา
ก็เห็นเลขกันใช่ปะ
ใช่ เห็นเลขยัง
เลขเลขตามมาเลยแปดสิบคนตามมาเลย
อ่าให้ยืนเรียงตามเลขที่เลยไหมพี่ครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาลำบากมันลำบากนะมันลำบาก ค่อยไปเรียงข้างหลังให้
แต่คนที่เพิ่งเข้ามาเขายังไม่รู้เลขอะพี่
หึ
คนที่เพิ่งเข้ามาเขายังไม่รู้เลขตัวเอง
เออว่ะเดี๋ยวส่งให้คนหนึงก็ได้ เนี่ยเอ่อใครก็ได้หัวหน้าแก๊งอะของดอลลาร์เนี่ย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 ส่งให้คนเนี้ยชี้
แต่เดี๋ยวผมจะส่งให้เบียร์กับดอลล่าร์คนที่ทักผมมานะเดี๋ยวผมทักไป
โอเคทักหาชีเลยทักหาชี
ไอ้กูเลขอะไรวะไอ้หายชื่อเฉยมั้ง
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบสามสองสามสี่สามหกสามแปดสี่สิบสี่สิบสองวันที่ไม่ได้นัดรวมนะครับสี่สิบสอง
ยังอ่ะ
ยังยังเดี๋ยวรอเขาได้ชื่อกันทุกคน อันนี้วันที่ไม่ได้รวมก็สี่สิบสองนะ แต่ถ้านัดรวมจริงๆ น่าจะประมาณหกสิบป่ะ
เลขอะไรอ่ะ
ปีใหม่อยู่ด้วยรอใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวส่งรูปภาพให้
โอเค
ใช่ใช่ใจเย็นนะ
จ่าเฉยมาผิดที่หรือเปล่า
ครับ
ผมเช็คเหรอ
รูปมันเท่นะขออนุญาตถ่าย
อาจารย์มาเช็คชื่อเหรอ
แล้วแล้วหนูต้องพูดว่าอะไรอ่ะ พี่พูดเลขเลขหนึ่งเหรอ
เออมึงเดี๋ยวเดี๋ยวโซอี้จะไปถามมึงว่ามึงเลขอะไรแล้วก็จะเช็คชื่อ
โอเค
ใช่ไหม
ส่งส่งไปหมดแล้วนะครับ
ใช่ใช่อ่ะ
มึงมาทำอะไรเนี่ย
กูไปเช็คชื่อ
ไอ้เหี้ยคอมกูแทบระเบิดไอ้สัตว์
กูไปเช็คชื่อ
ไหนอะเลขนี้
แสดงว่าเขาไม่ได้ใช้ I have ชัวร์
ไปยืนหน่อยจะถ่ายรูป
แป๊บนึงบอกแป๊บนึงขอหนึ่งรูป
หนึ่งรูปอะไรอ่ะ
นี่ไง
เอาแบบหล่อๆนะแบบหล่อๆนะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยโอเค
อธิบายเอาคนหนึ่ง
เอาพี่ดูดี
เบอร์หน้าโซ่
อันนี้ครึ่งหนึ่งของแก๊งเฉยๆนะยังไม่ได้รวมจริงๆ เดี๋ยวรอกันถ้าวันวันทำสงครามน่าจะครบ
อย่าให้เต็มเลยนะ
ใช่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ไอ้เหี้ยครึ่งหนึ่งก็ทั้งกรมตำรวจแล้ว
ให้ดีเฮ้ย
ก็ตำรวจกับหมอมันบีบบังคับให้โจรเล่นเยอะไง ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับมันข่าว
ก็อย่างเช่น ก็อย่างเช่นแบบเอาหมอมาช่วยอย่างเงี้ยบังคับให้โจรต้องมีคนเพิ่มเหมือนกันนะ
ข่าวลือครับอันนั้นอ่ะ
ก็ต้องบีบบังคับอ่ะเราโดนตำรวจบีบบังคับเราก็ต้องเล่นตามบังคับเท่านั้นแหละ
ข่าวลือข่าวลือครับพลตำรวจโทบ๊อบ
ไม่นะครับจ่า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 อย่างนี้ไม่ได้
สวัสดีครับทำอะไรกันครับเนี่ย
มาเช็คชื่อฮะมาเช็คชื่อมาเช็คชื่อเฉย
สวัสดีครับผมตำรวจจราจรคนใหม่ครับ
ๆพี่พี่บางนะ
แบบช่วยเหลือประชาชนไงครับ
รู้เลขกันหมดหรือยังคะ
รู้เลขรู้เลขกันหมดยังฮัลโหลทำการเช็คชื่อแล้ว
รู้แล้ว
ผมยังไม่รู้ ผมยังไม่รู้
ไอพอสเดี๋ยวกูดูให้อ่ะอืมใจเย็น
น้องให้พรไหมงั้นโซเริ่มเช็คแล้วนะคะ
อะไรนะ
ชิบะชิบะ
ครับ
ชิบะอยู่ไหนอะ ชิบะ
ว่าไงว่าไง
ชื่อเอ่อมะขินอดัมไม่มีชื่ออะ
ไม่มีหรอ
ใช่ใช่ใช่
แล้วนะครับ
พอร์เช่ใช่ปะวะ พอร์เช่
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
มึงเลขห้าสิบไอพอด
โอ้โหเลขอย่างสวย
ไม่รู้เลขอะแยกออกได้ไหมอะใครที่ยังไม่รู้เลขอะเดินออกเลย คนที่มีเลขอะยืนอยู่ในแถวน้องหลอกเลขอะไรคะ
เก้าลูก
อันนี้ชื่ออะไร โชว์นำบัตรไอ้นี่มา เดี๋ยวดูให้
เลขอะไร
โชว์บัตรมาโชว์บัตรมา
มีบัตร
เอ่ออาร์ตี้เหรอ นี่มีชื่อเหรอ
เมออีกแล้วนะ
ไม่รู้
แจ็คมันห้าสามห้าสามแจ็คห้าสาม
มี อาร์ตี้อะมีนี่อะยี่สิบเจ็ด
นี่คืออะไรอ่ะ
เรายี่สิบเจ็ดนะ
หนูบ๊อบทำเพื่ออะไรหนูบ๊อบอันนี้
เลขอะไรอ่ะ
ใครใครไม่มีใครมาแจกก๋วยเตี๋ยวแล้วนะ
แล้วเป็นเฮียอะไรเฮียบอลแล้วเป็นเฮียอะไรอ่ะ
แล้วมึงเป็นเฮียอะไรล่ะสัส
เจ้ยเลขอะไรอะยี่สิบสี่ สามสี่
เชี่ยเป็นหัววะ
สี่ใช่ไหมคะ
ห้าสี่มาครับคุณครู
ห้าสี่ทำแอป
อ่าได้เล่น
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย
เจ็ดสิบเจ็ดครับ
ไปทั่วเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
เคยเลขอะไรคะ
หกสิบแปดครับ หกสิบแปด
โชว์บัตรมาโชว์บัตรมา
ครับ
โชว์บัตรมาโชว์บัตรมา
เช็คไปแล้วเช็คไปแล้วกูบอกบอกให้มึงแล้ว
เช็คแล้วเช็คแล้ว
น้องเลขหกสิบห้า หกสิบแปดฮะแต่น้องเลขหกสิบห้าแต่มันยังไม่ได้ไอ้นี่ เอ่อกุญแจบ้าน น้องยังไม่ได้กุญแจบ้าน
คนที่พี่อุ้มอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เลขที่เท่าไหร่นะคะ
หกสิบห้า
มึงเช็คไปยัง
ห้าสิบเว้ย
ผมยังครับยังผมยัง
มึงได้สี่หก
โอเคครับ
ทำไมครับผมเด็กหลังห้อง เฮ้ยมีใครมีพอร์ตไหมจะไปดูดหลังห้องซะหน่อย
อ่าเสร็จแล้ว
แล้วว่าไง
เลยไหมครับ
ไม่มีชื่อผมไม่มี
เฮ้ยแป๊บนึงมันใช่สี่หกป่าวะแป๊บนึงรอดูก่อน มันเยอะเว้ยเราชื่อมัน
บ๊อบบ๊อบ บ๊อบ ฮัลโหลบ๊อบ
ว่าครับ
มาทำอะไรกันเนี่ย
มาเช็คชื่อเฉย
เช็คชื่อ
ใช่
เช็คด้วย
เย็น
เช็คด้วยได้ไหม
ไม่มึงก็กูลาบูด้าเอาไว้ จับมือกันไปให้แน่นไหม
โอ้แต่คนเยอะมากเลยเนี่ย
จาก
ครับ
มันจะเอารถ อาร์ เอ็กซ์ ไปแลกบวกตังล้านหนึ่ง
แลกกับ
กระชาใหม่
บ๊อบบ๊อบมานี่แป๊บนึง
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
ครับว่าครับ
รู้สึกยังไงบ้างรถใหม่
ยังไม่ได้ขับเลยไม่รู้เรื่องเลย
เหมือนแท็กเลยเหมือนแท็กเลย
เหรอ
พอยอย่างเยอะ
อืม โอเคโอเค
เมื่อกี้ไปเจอโมเมนตัมมาโมเมนตัมหนึ่ง
อ่ะฮะ
สวนสวนก็แท็ก
อืม
แล้วรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น แท็กบินบนฟ้าเลย
อืมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราดูว่าว่าจะอยากจูนอยู่ไอ้คันใหม่อ่ะว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
ไอ้เขามันเป็น handling แท็กแบบเดิมๆเลย
ต้องรอดูต้องรอดู ต้องรอดู
ลองเอ็กจะเหลี่ยมหรือเปล่าไงประเด็น
โอเค เราดูอะอยากจูนอยู่เหมือนกันอยากรู้รถอ่ะเป็นไง
เออดีขับดีอันนี้ไปลองแล้วความรู้สึกโอเคเลยแต่อืดๆหน่อยต้องจูนต้นเพิ่ม
อ่ะ
วงเลี้ยว
อ่ะ
เอาง่ายๆคือจูนแท็กอ่ะน่าจะโอเค
ใช่อ่าเข้าใจเข้าใจเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู มีสูตรดีจีเยอะ
เอ้ยเอามาให้ลองบ้างนะ
อืมเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่าสูตรดีหรือเปล่าถ้าสูตรดีก็อาจจะหมกแต่ถ้าสูตรไม่ดีก็อาจจะ
ยี่สิบครับผม
ผมเติมไปสี่หมื่นฮะ
ผมมีธุระที่อัมสเตอร์ดัมนะพี่เจอกันครับ
ครับ
น้องเลิฟพี่ไปน้องเลิฟ
ห้าสิบห้า
ไหนใครใครยังไม่รู้เลข
แค่เนี้ย
ใครใครยังไม่รู้เลขยกมือดิ
ใช่ไหมพี่ผมสี่หกใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อีกเลขอะไรเลขอะไรเลขไม่ใครยังไม่รู้เลข
มาควิดอะไรนะ
พี่บอกสี่หกแต่พี่ไม่แน่ใจอ่ะ
อ่ะมันมันมีฮักมันมีฮักกับฮาร์ด ดูผิดดูผิด
ฮาร์ดฮาร์ด
เออ
ขึ้นนะพี่
ยังเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวเราดูเดี๋ยวเช็คที่เรื่องหลังให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวไปเช็คย้อนหลังเอา
ไอฮาร์ดโคตรมุ่ง
โอเค
ฮะ
คนเดียวใช่ไหม
เดี๋ยวก็ต่อย
มึงคนเดียวใช่ไหมที่ไม่มีชื่อ
ใช่ใช่ครับฮาร์ด
โอเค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 เดี๋ยวพี่ดูให้
ครับ
ชื่ออะไรขอดูบัตร
มันหน่วงอะพี่นะ
ไอฮาร์ดมีไหมเนี่ย
เอ้าพี่บ๊อบเขาบอกไม่มีอะ
ไม่รู้อะกูดูผิด
ฮาร์ตี้เดวิล
ข้าจะกลับกับใคร
อ๋อมันเฮิร์ต
หรือจะกลับกับใครเอาไง
เองรถเองกี่คนอะ
ข้ามากับแม่
แม่
ว่าข้ามีธุระที่อัมสเตอร์ดัม
ใช่แม่ลินอ่ะ
ไอเฮิร์ต
รู้นะ
ไอเฮิร์ต
ข้ารู้นะ
ว่าว่าว่า
เองมาใคร
ไปหาสาว
อ๋อนี่ไง ของมึงอ่ะของมึงอ่ะยี่สิบสามเนี่ยเราชูบัตรไปดิ
เลยแต่ข้า
เออมึงลองดูดูโชว์ใหม่ดิโชว์ใหม่ดิ
ใช่ใช่ยี่สิบสาม
โชว์แล้ว
อ่ะยี่สิบสามของมึงของมึงยี่สิบสาม
ได้เลย
อ่ะมาขินอ่ะมาขินขอดูหน่อยขอดูบัตรใหม่ ไม่เห็นไม่เห็นคนใกล้ โอเค
ไปแล้วบอสมาแล้ว
เอ็ม เอช
ไปไหนได้ก็ได้แล้วเหรอ
ไม่รู้ทำ
ขอบมากสำหรับการโดเนทครับขอบมากครับขอบมากครับขอบมากครับ
ข้างหน้าดิโค
อันนี้แยกย้ายได้เลยใช่เปล่า
มานั่งอ่ะมานั่งลิ้นหลอด นั่งนั่งนั่ง
หรือล้างมั่งวะ
เซ็ตไหนที่ไม่ได้เช็คแล้วไม่ได้มีเลขอ่ะ
ผม
ไปไปไปบอกชื่อ
ยี่สิบสาม
เฮ้ยจูไปค้าได้จูไปค้าได้แม่ครับ
ยี่สิบสาม
เอารถส่วนตัวลืม
อ้าว คนคนนั้นไปไหนแล้วอ่ะ
ช่วยเขาได้
ไปไหนอ่ะ
นี่นี่อยู่
ยี่สิบสามยี่สิบสาม
นี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
จูมานี่มาจูมา
เราแลกที่สามสาม
จูนี่นี่นี่
สามสามเหรอ
ใช่สามสามเดี๋ยวเขาเปลี่ยนให้เขาลืมลง
โอเคครับ
ใช่ครับสามสาม
ใครที่ยังไม่ได้เช็ค
อ๋อเออใช่สามสามไอ้จัดมันยังอยู่แต่จัดที่มันต้องเอาออกใช่ไหม
อะไร
กูดูอยู่เออ
เป็นเลขสามสามครับ
สามสาม
มันแทนแทนจัดเพราะว่าจัดเอาชื่อออกก่อนแล้วก็ให้คนใหม่เข้าก่อน ลืม
ให้ผมเอาบัตรให้ดูไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแค่บอกเลขพอ ไปแยกย้ายไปไปไปพักไปเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณครับคุณครู
ฮะไอพอดไอสัตว์
ประเทศเลขกี่โมงอ่ะพี่
ไม่รู้อ่ะ
แล้วเหลือใครนะอีกคนหนึ่ง
เออทำอะไรต่อ